ตำบักแตงจ้ะพี่น้อง
Oh no, I'm gonna get racer.
บี้เอาบักเขือ ระวังมันฟงใส่ตาเด้อ <laughs> ตาเจ้าของนี่แหล้วสิฟงใส่ บักแตงลงไปจ้า อยากกินเผ็ดพี่น้อง ตำแห้งกับสะเทือนถึงขากล้อง เห็นแล้วขากล้องพี่น้องจ้าพูดเล็กน้อยไปเล่นพุ่นน่ะใต้โซฟาพุ่นละโอ้ยเนาะ
Vill du också?
นี่นะอกโซ
Mm.
พี่น้องแม่ต่ายอบไก่หมักแล้วอบเองเนาะจ้ะเนาะ
Animal.
แอตเตอร์มอแล้วลูกนี่
Kyckling.
ชิคลิงแล้วลูก
Body.
มาพี่น้องนะ เผ็ด น้ำลายแตกแล้วพี่น้องโอ้ยอยากกิน อยากกินเผ็ดๆ มาจ้ามากินน้ำกันนะจ้าเด้อ ดีจ้าพี่น้องสุขสุขคนก็ได้เซสวัสดีที่ท่านผู้ชมยังลูก
ไป
เด้อ
ไปทำประชน
นี่นาออกมา
ไปทำ
เปิดน้ำให้ลูกก่อน
Vad här för det?
Ska du dricka den? Mm.
I cola?
ตายปวดมือจ้าต้องใส่แนวซอย
Nej. That's not
อันนี้ก็มุนติเหลือเลยเอ้ยเนาะ
Här för det. En halvår.
Lite hallon. Hallondricka.
Hallon.
Varsågod.
Hallon. Dricka.
Mm.
I cola?
I come here.
แม่ก็จะ ตั้งไว้ข้างใต้นี่แหละพี่น้อง
Mama,
มองไม่เห็น
Daddy.
แม่ต่ายซื้อไก่มาไก่สดมาจ้ะ
It's a turkey, Mama.
ซื้อมาอบเอาเอง
It's a turkey.
Oh, it's turkey.
No, it's a plane.
Vad ska du, Nina?
Let's try a birdie.
พี่ได้ไปใส่
Oh, I won. <laughs>
ผักพี่น้องคะ
Oh,
กินคือจังทักโกละ
Nej, de tar till chips.
มันวิ่งไปเลือกหยิบออกมาเด้โทรชิปนะ
Där nere.
นั่งดีๆลีน่า โอ้ยพี่น้องเบิ่ง แม่วินเขามักกินหนังเดี๋ยวจะเอาให้แม่วิน
One, two, three, four, five, go, six.
ไก่สดนี่ถ้าเราเอามาอบเองมันก็ เป็นแบบสดๆเลยเนาะพี่น้องเนาะ อันซื้อในห้างมันก็แห้งโพดยามเขาอบมันก็แห้งโพด
Mamma, titta! Mamma.
ครับ Varsågod.
Cut.
ยอลูก ฮ้อนก็ฮ้อนเอา ควันพี่น้อง พี่หนาวบ่นี่หนังไก่เนี่ยลูก Måste wait, vänta liteนะ You have to wait little bit. It's very hot นะลูก ไว้พุ่น มาเด้อจ้าพี่น้อง
Sorry.
แอตตะลูกอ่ะ
Oh.
เอากินกินได้ดินทอร์กะดา เอาน้ำเยอะไปอีก
Nom, nom.
ตำแตงเด้อจ้ามาเด้อจ้าพี่น้อง กินบัดนี้เฮามาจ้า มาจ้าพี่น้องโชคดีเด้อจ้า Skål เอา เสียงเขา โบรา เสียงเขาเจาะบ้านบ่พี่น้อง โอ้ยจอกับมันจอย่ำถ่ายคลิปได้บัดนี้เอ้า
Skål.
บัวโล
Vad är min?
แดดินของฉันอยู่ไหนวาสันนี่นาถาม
Mm.
วอร์แอมินของฉันอยู่ไหน
Jag kanske där.
เออก็แฮมตะดันดอ
Mm.
แม่เอาใหญ่นี้เอาเฮ็ดหยังวาสันประมาณนั้นล่ะ แม่ยานมันสิเฮียใส่นี่นะ โอ้ยกินดอกพี่น้อง มาเด้อจ้ะ
Mera turkey.
ชิกเล่งลูก
Mera kyckling.
ลีนา nej, nu ska vi äta ลูก Nu ska vi äta mat. Här, varsågod. Vi ska äta mat nu ลูก Titta där.
Thank you.
Dricka ลูก ไม่เล่นนะ Inte leka.
Där. Vad här för det?
Skinn ลูก
En queen. Queen var äta. Mamma, titta.
Mamma äter mat อยู่ลูก
Mm. Mm.
อร่อยไหมลูก Är det gott?
Mm.
อย่ามาอย่ามาแบบนี้เอา ผักขม กินยังซี่อ่ะจ้ะพี่น้องกินง่ายๆกินกับลูก ไอ้กด
Mm.
มื้อนี้แดดออก
Ah.
มากินนี้อยู่ลูก แหลกกินเลย
Santa äta mamma.
Mamma äta.
Santa äta sig.
Sen, sen äta chip. นางอย่าให้แม่กินชิปน้ำ
Duktig mamma.
ตักผัก ตักผัก
Här.
ตักผักมาลง
Varsågoda. Tack och goda. Mm.
แซ่บคักพี่น้อง พี่น้องได้ยังกินแรงเนาะ พี่น้องมาหมากแรกดิ
Och titta! Förlåt person.
ฟลวดท่านผู้ชมแม่บอกขอโทษ เมื่อกี้แม่เป็นเอี่ยม เริ่มรู้แล้วเด้ย่ามแม่สอนว่าฟลวดท่านผู้ชม ขอโทษว่าซั่น
Ett pet. Äta. Äta. Hej mamma.
ทัก
Car disappeared. Gott. Ouch. Hej mamma.
ทักเวลาสร้างคีโมได้หรอโทษแก้ว
Ouch. It's mamma.
เออทัก ลูกเป็นห่วงแม่
Duktig mamma.
ครับครับขอบคุณค่ะ
En till mamma.
ไหนมาแอตเตอร์ฮะ
Mm. Den äter den. Mamma äter den. Mamma äter den.
อันนี้เป็นยังสี่ล่ะพี่น้อง
Mamma där.
ไม่ยังอีกโอ้ พอแล้วลูกพอแล้วมาม่าห่อค่ะ
Det mamma. Där.
โอ้ย
En till mamma.
พอแล้ว
En till.
เอาอีกว่าสันโอ้ยเนาะ กินแล้วแล้วก็ไปซักพงซักผ้าพี่น้อง เมียนบ้าน
En till mamma.
ล้างจาน
En till.
เอา เปลี่ยนผักบุ้งเฮ็ดเวียกบ้านนั่นเหมือนละพี่น้องค่ะ
Inte Linas. No. Duktigt. Duktigt, duktigt.
Tutti. Tutti.
ครับครับ
En till mamma.
พอแล้วลูกพอแล้วมันไม่เอาชิปนะลูกมากินผัก มันไม่เอาตัว grönsaker ล่ะ
Mamma också.
อืม
Här.
อืม แม่กินโยน
Mamma. Och det är mammas. Här.
ผัก มันก็ ห้า
Whole shirt.
ห้าเลย
Och det är Ninas.
Mama, you have two shirt.
อืม อืม อืม
Mama,
อ๋อ
take can ride.
อ๋อ อืม
Mamma kan.
อืม
Mamma äter den. Mm.
มื้อนี้ลูกคุ้มแม่บ่แม่นแม่คุ้มลูกได้บัดนี้
Då.
แม่วินตัดผมไหมลูก Ska vi klippa håret?
Mm.
เพิ่นบ่มักให้ตัดผม แม่วิน ska vi klippa hår?
Nej. I want scissors.
Här.
โอ้ยแพ้ <coughs> กินตำบักแตงมันหมดดีกว่าพี่น้อง
Tutti, tutti.
มากหลาย
Tutti, mamma.
จ้า
Jag äter.
อืม
Här.
อืมอืมอืมพักมา
Så.
อืม
Här. Lili, jag hopp den. Nej.
อืม
<laughs> Jag ser inte. Jag ser inte, mamma.
อืมอืม
Wow. Hello.
Mamma, kan den?
อะไรลูก
Mary, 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 Mary.
Här, your mamma det.
กินมะนาวอันอยากสมพี่น้องอ่ะ
Okej.
โอ้ยเผ็ดกับเผ็ด
No, no. Mamma kan också dra.
โชคดีจ้า วะ
En stor.
อะไรสตูด
Den.
เซเฮโดท่านผู้ชม
Hej då.
เฮโดท่านผู้ชมขอบคุณหลายๆเด้อจ้าแม่ใจไปแล้วจะเก็บของแล้วเบิ่งลูกน้ำจ้าเดี๋ยวค่อยเจอกันใหม่เนาะจ้าสวัสดีค่ะโอ้ยตีปากแม่ซะลูกกับพ่อลูก
Hej då.
<laughs> ไปแล้วจ้า